เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนชมชอบชิมกับสุดยอดอาหารทั่วทั้งอาเซียนนะคะ วันนี้เราจะมาชิมอาหารในประเทศไทยค่ะ อยู่กับเรียกว่าเจ้าพ่อมอเตอร์โชว์ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เจ้าพ่อมอเตอร์โชว์เฉพาะในประเทศไทยแล้วกำลังจะเป็นเจ้าพ่อมอเตอร์โชว์ระดับอาเซียน บุกตลาดอาเซียนกันยกใหญ่แล้วนะคะ วันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากดรประจินเอี่ยมลำนาวประธานกรรมการบริหารของบริษัทกังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ต้องบอกว่าดรประจินเนี่ยโอ้โหสุดยอดเจ้าพ่อจริงๆนะ
ครับ
นอกจากจะเป็นเจ้าพ่อมอเตอร์โชว์ซึ่งเรียกว่าปลุกปั้นมอเตอร์โชว์จนเป็นงานมหกรรมที่ยิ่งใหญ่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ
ครับครับ
และเห็นบอกว่ากำลังไป
ที่พม่าเมียนมาแล้วก็ทางกัมพูชา
พม่า กัมพูชา นี่จะเป็นเจ้าพ่อมอเตอร์โชว์อาเซียนนะ
เดือนตุลาคมเนี่ย
เดือนตุลาคมนะคะคือจะเป็นเจ้าพ่อทางด้านการตลาดมากๆเลยนะคะทำสนามกอล์ฟนี่กำลังจะขึ้นโรงแรมอีก
ครับ ครับครบวงจร
ครบวงจรทำทีวีอีกรังปีชาแนลแต่ที่ขาดไม่ได้คือเป็นนักชิม
ครับ ครับชอบ
ว้า ตัวยง
เรื่องอาหารครับ
ชอบทานประเภทไหนเป็นหลักคะ
กุ้งหอยปูปลาแล้วโดยเฉพาะกุ้งเพราะว่าตอนผมเด็กๆตั้งแต่ขวบหนึ่งผมอยู่จังหวัดอยุธยากุ้งเยอะที่สุด
ค่ะ อ๋อเอาแน่นอนจะไปกินกุ้งแม่น้ำต้องไปอยุธยาเลยโอ้ล่ะแต่ว่าวันนี้พาหญิงมาที่ร้านกาลิก
ที่นั่น ตกกุ้งเองเลยเอง คือเจ้าของเนี่ยตอนผมไปซื้อรถที่อังกฤษแล้วเจอกันก็เขาทำอาหารให้ผมทาน
อาหารไทยเหรอคะ
สองคนสามีภรรยา พอ2-3 ปีกลับมาผมเลยชวนเขามาเปิดร้านกาลิก
อ๋อกลับมาตั้งรกรากที่เมืองไทยจนกลายเป็นร้านกาลิกอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามประชาชื่น16เข้ามานิดเดียวเองนะคะจริงๆแล้ว
ทางโรงแรม เขาเรียกนี้เรียกสะพาน99
สะพาน99เข้ามาก็อยู่ฝั่งขวามือจอดรถหลังร้านได้เลยทำไมถึงชอบร้านนี้นอกจากไปชวนเข้ามาแล้วมีเมนูอะไรถูกใจเหรอคะ
ก็อยู่โน่นเขาทำทั้งลาบทั้งแกงทั้งอะไรพวกนี้แล้วก็
รสไทยเลย
ขับรถไถแล้วก็
ที่ อันนี้คือ
ไข่เจียวฟูปู
นี่คือจานโปรด
ครับไข่เจียว
ชอบเพราะมันฟูอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างในใส่ปูชิ้นใหญ่ๆ
อ๋ออันนี้คือเป็น
อันใหญ่
signature ของร้าน
ๆครับ
ถ้ามาต้องสั่ง
มาที่ดังดังมาก
ดังมาก อุ้ย มันหนามากเลยอ่ะ
หนา ดูข้างในเนื้อปูเห็นไหมปูชิ้นใหญ่
หู ท่านผู้ชมค่ะปูเป็นปั้นๆนะ อ่ะลองชิมนะคะ อืม
ใช่ไหม
อืมเขาปรุงด้วยอะไรทำไมมันถึงอร่อยหรือว่า มันถึงหนาทอดยังไง
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ได้ได้ได้เอาเป็นว่าวันนี้แค่
มีเคล็ดลับ
signature ของร้านกาลิกไข่เจียวปูฟู
อ่าฮะไข่เจียวปูแล้วมันฟู
ฟูอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าพรุ่งนี้นะคะบุกครัวไปพบกับแม่ครัวหัวป่าสาธิตการทำไข่เจียว ปูฟูกินไข่อย่างนี้มีประโยชน์ทั้งอาหารทะเลทั้งไข่
ทีนี้ข่าวเพิ่งออกมาบอกว่าวันหนึ่งเดี๋ยวนี้ทานไข่ได้คนละสองฟอง
โปรตีนเยอะ เอาจริงเหรอคะ
จริงๆเดี๋ยวนี้ทานได้ไม่ต้องทานแต่ไข่ขาวอย่างเดียวผมเนี่ยไข่แดงสองฟอง
อายุมาก โอ๊ยแต่พูดจริงๆนะคุณย่าเพื่อนอีกนะ
จริงๆ อ่า
ทานไข่ทุกวันอย่างน้อยวันละฟองอยู่ถึง100วันนี้ผ่านไป1เมนูพรุ่งนี้จะมาดูวิธีการทำไข่เจียวฟูฟูกันวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณวาจินค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาชมชอบชิมกันใหม่กับรายการครัวอาเซียนวันนี้ดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์และดร.ประจินเอี่ยมลำนาวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24